สวัสดีค่ะ วันนี้เราออกเดินทางอีกแล้วค่ะ แต่เช้า ไม่มีวันหยุดอยู่บ้านสักที วันนี้คุณลุงมีนัดกับหนุ่มๆค่ะ แต่เอาป้าอ้อยไปด้วยนะ กิจกรรมที่แสนชอบค่ะ คุณลุงจะไปยิงธนูอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ทุกวันเสาร์กลายเป็นเรื่องที่จะต้องออกไปยิงธนูเพื่อฝึกฝึกฝึกฝนวิชาชีพ และได้พบกับเพื่อนๆ มันเป็นทัวร์นาเมนต์ค่ะ เป็นการแข่งขันด้วย เป็นกีฬาด้วยค่ะ สถานที่หรือคะ เป็นคลับในป่าค่ะ ไปค่ะ ไปดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง ช่วงนี้ป่าเขาเขียวชอุ่ม โดยเฉพาะป่านี้ที่เราไปเป็นสถานที่ที่ชุ่มฉ่ำมากทีเดียวค่ะ พื้นดินในป่าเปียกชื้นไปด้วยน้ำฝนนี่ค่ะ รถที่เจ้าของคลับใช้และห้องน้ำก็นำมาวางไว้ให้ใช้ ห้องน้ำสะอาดสะอ้านค่ะ ไม่มีน้ำแต่ที่นี่นิยมใช้กันแบบนี้ค่ะ มาถึงคุณลุงและเพื่อนก็ทำการประลองฝีมือฝึกสักก่อนเรียกว่า practice ก่อนที่จะเข้าป่าจริงค่ะ เส้นทางเดินเข้าป่าค่อนข้างที่จะแฉะและลื่นพอสมควร เพราะว่าเมื่อคืนมีฝนหนักเลยค่ะ แต่ก็เหมาะสมกับความเป็นป่า เพราะป่าชอบน้ำ ชุ่มฉ่ำสุดหัวใจความสนุกสนานของคนที่ชอบค่ะ หากเราชอบกิจกรรมใดๆ แล้วเราได้มีโอกาสทำ มีโอกาสเล่น มันก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าประทับใจและทำเต็มที่ ถามว่าการยิงธนูสนุกตรงไหน สำหรับคนที่ชอบน่าจะเป็นเรื่องที่สนุก แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณลุงเองก็เป็นอดีตแชมป์แห่งประเทศอเมริกาด้วยค่ะ เป็นอยู่ สองสาม สมัย และนอกจากนั้นก็จะเดินทางไปแข่งตามรัฐต่างๆ เมื่อสมัยที่คุณลุงเป็นหนุ่มเป็นแน่นค่ะ นี่คือส่วนหนึ่งของอุปกรณ์สำหรับคนที่เล่นยิงธนู จะเป็นเหมือนโต๊ะและที่ใส่ของซึ่งเขาสามารถแบกเดินไปเรื่อยๆ ที่คลับแห่งนี้มีทั้งหมด ยี่สิบห้า target หรือ ยี่สิบห้า เป้าหมาย หมายความว่าในแต่ละเป้าหมายก็จะมีจุดยืนและยิงแบบนี้ค่ะ จะมีระยะห่างเป็นหลาด้วย และเป้าหมายที่ยิงเข้าไป หากเรายิงถูกจุดที่เขาจัดไว้ หมายถึงสัดส่วนของหัวใจ ก็จะได้คะแนนเยอะๆค่ะ ส่วนภาพนี้ต้องขอ action หน่อย เพราะว่าสองคนยิงไปโดนจุดเดียวกันจุดสำคัญและได้คะแนนเท่ากันค่ะ ส่วนอันนี้คือเก้าอี้พับได้เป็นตัวเล็กๆมีขนาดกว้างประมาณคืบกว่าๆพับเก็บได้เวลาพับเก็บ ป้าอ้อยก็จะเอาใส่กระเป๋าเสื้อโค้ท เอ่อ เสื้อแจ็คเก็ตที่สวม ทำให้เราไม่ต้องแบกอะไรมากมาย หากเมื่อยก็กางออกแล้วก็นั่งค่ะ เพราะว่าหนุ่มๆเขายิงธนูกันถึง ยี่สิบห้า target นอกเหนือจากเดินสำรวจแล้ว ป้าอ้อยก็ต้องพักบ้าง หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขกับกิจกรรมของชนบทในอเมริกา ความเป็นอยู่กับธรรมชาติ ความพอเพียง และหวังว่าเราจะได้เจอกันในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีทุกท่าน ดูแลรักษาสุขภาพโดยทั่วกันนะคะ บ๊ายบาย